โอเคครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Elf Explorer ครับหรือ Primal Quest นะครับเกมโปเกมอนมือถือนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการ วิวัฒนาการร่างนะครับสำหรับโปเกมอนบางตัวนะครับที่วิวัฒนาการร่างโดยมีเงื่อนไขนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถทำยังไงได้บ้างนะก็ติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับเรามาพูดกันถึงนะครับ basic การเปลี่ยนร่างกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอา โปเกมอนไปเก็บก่อนนะครับจะให้ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวเก็บให้หมดเลย ก็จะเอาตัว ธรรมดาขึ้นมาสักหนึ่งตัว อันนี้หนึ่งตัวเนาะ ไฟ อันนี้หนึ่งตัวแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนร่างแบบมีเงื่อนไขกันเนาะ แล้วทุกคนจะได้เห็นว่าเฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย จริงๆมันมีนะครับ แล้วมันมีอย่างเงี้ยหลายตัวด้วยนะ คอยดูแล้วกันนะครับ ผมยกตัวอย่างประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โดยปกตินะครับเวลาเราเปลี่ยนร่างโปเกมอนเนาะอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนคาเตอร์ปีเนี่ยนะครับก็ไปที่ Evolution ตัวนี้นี่ครับเงื่อนไขของมันก็เป็นไปตามแบบปกติก็คือ คาเตอร์ปีนะครับเปลี่ยนร่างเป็นในส่วนของ Transel ก็เลเวล7นะครับแล้วถ้าจะไม่ผิดว่าน่าจะมาเลเวล15เนาะเปลี่ยนเป็นบัตเตอร์ฟรีอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นร่างกิกาแม็กก็จะต้องมีไอเทมพิเศษอะไรประมาณนี้โดยทุกๆการ Evolution นะครับก็จะใช้ทอง 20,000 ในการ Evolution มันก็จะมีโปเกมอนบางตัวอีกนะครับที่ Evolution นะครับ โดยมีเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกตระกูล Eevee นะครับ Eevee เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำการ Evolution เป็น Chaverse เนี่ยมันจะต้องใช้นะครับหินวิวัฒนาการที่เป็น Water Stone ถามว่า Water Stone หาได้จากไหนครับก็หาได้จากเมืองนะครับมันจะมีขายนะครับเม็ดหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับถือว่าไม่ได้แพงอะไรก็สามารถที่จะ Evolution ได้นะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีโปเกมอนอีกหลายตัวนะครับ ที่ Evolution โดยมีเงื่อนไขต่างๆครับเราต้องมาไล่ดูนะฮะเนี่ยเราก็ดูเอาอย่างเงี้ยเราก็ไล่ดูเอา เนี่ยนี่ก็เป็นแบบธรรมดามันจะมีตัวเลขเขียนอยู่อะข้างหลังทุกคนเห็นปะเนี่ยมันจะเขียนตัวเลขเขียนว่า22 22วงเล็บ1วงเล็บ1ก็หมายถึงตัวละครเราเลเวล1นะต้องเล่นถึง22ก่อนถึงจะเปลี่ยนร่างได้เช่นกันคราวนี้มันก็จะมีเงื่อนไขลักษณะแปลกๆแบบนี้นี่อย่างเช่นโกสนะฮะเนี่ยโกสเนี่ยเราจะเปลี่ยนร่างเป็น ตัว โกสโตหรือโกสร่าง2เนี่ยก็ต้องเลเวล25ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะทำการ อัดเลเวลมันก่อน 11 Payback เดี๋ยวผมจะเลือก skill ให้มันก่อน เดี๋ยวผมจะอัดไปถึงเลเวล 25 อ่ะท่า Hex Moonlock อ่ะก็เลเวล 26 Evo ได้แล้ว ถ้าเกิด Evo ได้นะครับ มันจะขึ้นตัวจุดสีแดงขึ้นมานะฮะ นี่ครับ เราก็กด Evolution ไป มันก็จะกลายเป็นโกดร่าง 2 ถูกไหมครับ อันนี้คือการ Evolution ปกติ ตามเลเวลเงื่อนไขของมันเนาะ เลเวล 25 ก่อนอะไรเงี้ย แต่ละตัวจะเลเวลไม่เท่ากันนะ พอเราเป็นเกงก้าทำยังไง นี่ครับ พอเราเป็นเกงก้าครับ นี่สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือนะครับ มันมี 2 เงื่อนไข เงื่อนไขปกติก่อนก็คือจะต้องนะครับ นี่ครับเลเวลเท่าไหร่ 25 ขึ้นไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเกงก้าได้ ซึ่งเลเวลเราผ่านแล้ว ถูกไหมครับ step ที่ 2 ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันเขียนว่า number step require ก็คือ แล้วก็จะมีตัวเลข 1,000 วงเล็บ 0 เห็นไหมครับ ตรงดาวที่มันไม่มีดาวตรงนั้นเนาะ อันนี้เขาหมายความว่าเราจะต้องเอาโปเกมอนเนี่ยเดินตามหลัง 1,009 นะครับ อ่ะ เดินตามหลังยังไงก็นี่ครับ กดที่ follow ตรงนี้ มันจะเป็นรูปปิกาจูวิ่งเนาะ มันจะมี โกดวิ่งข้างหลังนะครับ ก็ให้วิ่งเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย อ่ะ วิ่งอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วกดเข้ามาดูใหม่นะครับ กดเข้ามาดูใหม่ตรงนี้ครับ แล้วคุณก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวเลขมันขึ้นมาเป็น 10 เพราะนั้นเนี่ยก็แค่เอามันเดินตามหลัง 1,009 นะฮะ เราก็จะผ่าน quest ตรงนี้ได้นะครับ โดยหลายคนเนี่ยเชื่อเถอะว่าจะเจอปัญหาตรงนี้บ่อยมากๆนะฮะ ที่เดินตามหลัง 1,900 นะ เราต้องเดินตามหลังนะครับเนี่ยให้มันเดินตามหลังไปเรื่อยๆ จริงๆไม่ได้ยากเลย เพราะไงเราก็ต้องเดินอยู่แล้วเนาะ เราแค่เอาเจ้าโปเกมอนมาเดินตามหลังแค่นี้เอง เงื่อนไขมันก็จะถูกผ่านนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรตรงนี้ นี่ครับ ขึ้นมาเป็น 30 แล้วแป๊บเดียวนะฮะ คราวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอีกเงื่อนไขนึงก็คือการที่เราต้องไปหาอุปกรณ์มาทำ เรียกว่ามาช่วยในการ evolution เพิ่มครับ ก็จะเป็นพวกไอเทมแบบเนี้ย เป็น linking cord เนี้ย อันนี้ก็จะเป็นอาวุธเฉพาะนะฮะ ก็หาซื้อได้จากร้านค้า เดี๋ยวผมพาไปดูร้านค้าหน้าตาแบบไหน ร้านค้าเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นร้านค้าที่มีของแปลกๆขายเยอะนะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าหน้าตาเป็นไง เนี่ยเมืองนี้นะ เนี่ยเมืองอยู่ตรงนี้เลยข้างบนสุดเนี่ย เนี่ย Cerulean City ครับ เราเข้าไปเลยนะ เนี่ยร้านค้าโปเกมอนหลังคาสีฟ้าเนี่ยเข้าไปเลย เข้ามาปุ๊บนี่แม่ค้าอยู่นี่ครับ NPC เขาจะมีของดีๆขายเยอะนี่ครับ เขาจะมีพวกโปเกบอลขาย และนี่ไงที่เป็นหินเป็นร่างครับ มีทั้งFire Stone นะครับ มี Thunder Stone แล้วก็มี Water Stone Leaf Stone Moon Stone Sun Stone Shiny Stone Dust Stone Down Stone Ice Stone นะฮะ ราคาแค่ 20 เพชรถึง 50 เพชรเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ ในส่วนของโปเกบอลเองก็จะมีขายนะครับ ใช้ทองซื้อด้วย รวมถึง Super Potion ด้วยครับ แล้วก็ จะมีพวก Apple ขายด้วย และนี่เลยนี่ที่ผมบอกเป็นอาวุธเฉพาะทาง จะมีCrackpot ก็คือ ถ้วยน้ำชาแตกเนาะ Linking Cord นะฮะ แล้วก็มี Black Aqualis นะฮะ แล้วก็มี Peace Box นะครับ แล้วก็มี Auspicious Armor แล้วก็ปิดท้ายด้วยMalicious Armor นะครับ ทั้งหมดกี่ชิ้น 6 ชิ้นนะครับ มันจะเอาไว้ Evolution โปเกมอนบางตัวนะครับ เป็น ตัวพิเศษอะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เป็นโปเกมอนบางตัวที่จะต้องใช้นะครับ มันจะเขียนบอกเลยว่าอย่างเงี้ยLinking Cord ตัวนี้บอกว่าจะเอาไว้ใช้ Evolution โปเกมอนบางตัวที่สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ อะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันก็เขียนไว้เลยว่าเนี่ย เอาไว้ใช้ Evolution นะครับ เป็น Pony Form อะไรสักอย่างหนึ่งตัวนี้ครับเนี่ย นะมันจะเขียนบอกเลยว่าใช้ Evolution นี่ครับมันจะเขียนบอกเลยนะครับ เนี่ยมันจะเขียนชื่อโปเกมอนบอกเลยนะ อย่างตัวเนี้ยAuspicious Armor เนี่ยเอาไว้ Evolution โปเกมอนที่มันเป็นกูเรนอาม่าครับ ที่มันจะเป็นร่างไฟที่มันตรงข้ามกับ ตัวอะไรนะ นี่ตัวนี้นี่ตัวเนี้ย เซลูเลตเนี่ย เขาเรียกมันชื่อหรือว่าผมจำชื่อไม่ได้ตัวใหม่อ่ะที่มันเพิ่งเข้ามาที่เป็นร่างสีดำอะครับ กับร่างที่เป็นร่างไฟตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ Evolution เฉพาะทางนะก็มีทั้งหมด 6 ชิ้น จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะแต่ในร้านค้าเนี่ย มีขายอยู่ 6 ชิ้นนั่นเองอ่ะอันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับระบบ Evolution หลายๆคนเฮ้ย อยากเปลี่ยนร่างมันไม่เห็นเปลี่ยนร่างเลยอย่างเงี้ยมันทำยังไงนะครับคือแน่นอนก็อย่างผมบอกแหละ อ่ะสรุปเลยแล้วกันก็คือโปเกมอนโดยทั่วๆไปครับก็คือแค่เลเวลถึงก็ Evolution ได้ ถ้าเป็นอีกเงื่อนไขที่2นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขประเภทต้องใช้หินเปลี่ยนร่างนะครับส่วนเงื่อนไขที่ 3 ที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือจะต้องเดินตามนะฮะ1,900 แล้วก็เงื่อนไขที่ 4 ก็คือจะต้องมีอุปกรณ์เฉพาะทางเพื่อใช้ Evolution ด้วยนะหลักๆก็จะประมาณนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับในส่วนของระบบการ Evolution ของเกมนี้นะว่ามันไม่ได้มีแค่การ Evolution แบบปกติ มันมีเงื่อนไขต่างๆ มากมายนะครับ ไหนจะเป็นพวกร่างเมการ่างไดนาแม็กอีกนะครับ มันก็จะมีของเฉพาะทางของมันเพื่อที่จะใช้ในการ ร่วม Evolution ได้นะครับตรงนี้อ่ะโอเคก็ผมก็ก่อนจะจากกันครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ